สวัสดีค่ะ เราก็จะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องปลาจากครัวปันสุขนะคะ วันนี้จะน้องปลาจะมาเสนอเมนูตำแตงไทยนะคะ มาดูวิธีการตำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าท่านไหนท่านถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปได้เลยนะคะ ใส่เยอะได้ แต่ถ้าใครชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โขลกพริกนะคะ หลังจากนั้นจะใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ไปเลย น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ มะนาวค่ะ ใส่ไปเลย หลังจากนั้นเราเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใส่แตงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ถั่วลิสงนะคะ กุ้งนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่าเรียบร้อย เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ เป็นผักของเราเป็นกะหล่ำนะคะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตำแตงไทยอาหารจานอร่อยจากครัวปันสุขนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจหรือ เอ่ออยากสอบถามสามารถ inbox เข้ามาในแชทของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ